หวัดดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่กับแอป Coin Attack นะวันนี้เราก็ สร้างทรัพย์สินมาได้เยอะไปพอสมควรนะทุกคนนะวันนี้เราก็จะมาเล่นนะทุกคนสำหรับตัวที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็คือมี Bitcoin นะทุกคนแล้วก็ทีรอนหรือเปล่านะทุกคนทีรอนหรือเปล่าทีรอนนะถ้าจำไม่ผิดนะเราจะมาทายกันนะในคลิปนี้แอปนี้ก็บางคนเคยเล่นแล้วแหละนะใครที่ยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปณปัจจุบันยังสามารถถอนได้ปกติอยู่นะตอนนี้ก็จะมีเวลาบอกอยู่นี่จะมีเวลาบอกอยู่นะใครที่ยังเล่นไม่เป็นนะก็เหลือเวลาอีก2นาทีที่เราจะทำการสุ่มตรงนี้นี่ตรงนี้นะว่าทายนะว่าขึ้นหรือลงมีแค่นี้ <laughs> มีแค่นี้ลองกดคลิกวาง มีให้เราเลือกนะว่าเท่าไหร่ดีเท่าไหร่คุ้มไหมอย่างนี้นะก็มีสูงกับต่ำนะมีสูงกับต่ำเราก็ทายนะว่าเส้นที่เราจะทายเนี่ยมันจะต่ำกว่าเส้นพวกนี้ไหมนะเดี๋ยวเราจะมาทายว่า ต่ำแล้วกันเราจะมาทายต่ำแล้วกันทุกคนผมว่ามันยังมีโอกาสได้อยู่นะครับ ไม่รู้นะทายต่ำเลยแล้วกันทายต่ำเลยแล้วกันนะ แล้วก็บิตคอยของเรานะมันจะพุ่งทะยานขึ้นมาไหม จากการคาดเดาของผมนะมันยังมีโอกาสพุ่งทะยานอยู่นะครับพุ่งทะยานเลยทุกคน เอาสัก 1,000 เหรียญนะ1,000 เหรียญนะถ้าได้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะผมชอบทายสวนนะ ปึ๊บขึ้นมาทุกคน ถ้าผมทายถูกนี่ก็คือจะได้อยู่ที่ 5,273 เหรียญเลยนะถ้าผมทายถูกนะแต่ถ้าทายไม่ถูกก็คือเสียไปเลยนะก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่ามันจะได้ไหมหรือจะเสียไหมนะครับนี่ตรงนี้นะครับก็ต้องมารอลุ้นแล้วกันนะ เหลืออยู่ที่ประมาณ 80,000 กว่าเหรียญเหลืออยู่ประมาณ 80,000 กว่าเหรียญนะยังมีโอกาสทายขึ้นอยู่นะผมว่านะยังมีโอกาสทายขึ้นยังมีโอกาสดีดขึ้นอยู่นะสำหรับบิตคอยน์จากการคาดเดาของผมเองนะตอนนี้เราเหลือเวลาอีกประมาณ43วินาทีนะครับ43วินาทีนะตอนนี้เราจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะถ้าหมดเมื่อไหร่แล้วเราก็จะรออีกประมาณ30วินะเฮ้ย30นาทีหรือเปล่าสำหรับใครนะทุกคนที่เล่นแล้วนะเหรียญหมดนะมีวิธีการอยู่นะนี่มีกดเติมตรงนี้ได้เลยนะ กดคลิกเติมนะ ก็ไม่ใช่การเติมจริงนะ ไม่ใช่การเติมจริงนะจะเป็นการดูโฆษณาซะส่วนใหญ่นะเป็นการดูโฆษณาเลยแหละนะไม่มีระบบเติมเงินใดๆทั้งสิ้นนะกดคลิกกาออกได้เลยนะ ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่ครั้งละ100เหรียญนะครับครั้งละ100เหรียญที่จะสามารถ รับได้ในแต่ละครั้งนั่นเองนะครับตอนนี้เริ่มรันแล้วนะครับอีก1ชั่วโมงนะอีก1ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่า 2ตัวนี้ที่เราทายลงไปนะว่าจะได้ไหมจะคุ้มไหมนะต้องรอติดตาม EP หน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ตอนนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งนะที่ พอเล่นได้นะครับนี่พอเล่นได้อยู่นะยังมีโอกาสลงได้อยู่นะผมจะ ลองทายลงนะอ่ะผมจะลองทายลงแล้วกันอ่ะลงต่ำกว่านะแน่นอนแหละผมว่านะ ตรงนี้ก็เหมือนกันลงต่ำกว่าแน่นอน อ่ะทายกันเล่นๆนั่นแหละนะครั้งละ 1,000 เหรียญนะเราไม่กล้าเสี่ยงเยอะนะเราไม่กล้าเสี่ยงเยอะนะครับว่าจะสามารถ หาคะแนนจากตรงนี้ได้ไหมต้องรอติดตาม EP หน้านะเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะตอนนี้นะครับเราก็ได้วางเดิมพันครบไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมมาอัปเดตในคลิปหน้าแล้วก็จะมาถอนด้วยแหละนะทยอยถอนออกนะเพราะบางครั้งมันอาจจะไม่สามารถถอดออกมาได้แล้วต้องรีบถอนออกนั่นเองนะเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยว EP หน้าจะมาอัปเดตการถอนแล้วก็อัปเดตเหรียญด้วยนะว่าผมจะเป็นผู้โชคดีไหมในการถอนเจอกันคลิปหน้า EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ